สวัสดีค่ะ คลิปนี้ บรรยายโดยดร. Anothai Pocathikorn นะคะ เราจะมาแนะนำโปรแกรมชื่อ Mendeley Mendeley คืออะไร Mendeley เป็นเครื่องมือ ทางการวิจัยที่ช่วยให้คุณ จัดการ เก็บเอกสารทำเอกสารอ้างอิง แล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีที่ให้พื้นที่เก็บ2 กิกะไบต์อยู่บนเว็บให้เรา เป็นโปรแกรมที่เราสามารถใช้ในการค้นหาเอกสาร เป็นเครื่องมือสร้างเครือข่ายสังคมการศึกษาได้ด้วย แล้วก็เป็นโปรแกรมที่มีทั้ง บนเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็บนเว็บไซต์นะคะ โดยที่เครื่องมือบนเดสก์ท็อปเนี่ยจะช่วยในการดึงข้อมูลบรรณานุกรมจากบทความและการสร้างเอกสารอ้างอิง ใน โปรแกรม Word ได้โดยอย่างง่ายดายนะคะ ส่วนที่อยู่เป็นบนเว็บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เก็บบทความที่เราอ่านบนเว็บเข้าไปได้ ก็สามารถที่จะแชร์ให้กับคนอื่น หรือว่าใช้ในการค้นหาเอกสารผ่าน Mendeley ได้ด้วยนะคะ ทีนี้การเข้าถึงเนี่ย เราสามารถที่จะผ่าน Google โดยพิมพ์คำว่า mendeley.com ได้เลย ซึ่งจะขึ้นมาเป็นอันแรกเลย ที่เราก็สามารถที่จะคลิก เข้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้าเรายังไม่เคยสมัครสมาชิกเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะ sign up แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมได้ โดยใส่ชื่อ นามสกุลของเราเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า โปรแกรมนี้เนี่ยใช้ได้ทั่วโลก แล้วก็ใส่อีเมล address จากนั้นเราก็สามารถที่จะคลิก sign up and download ได้เลย ขั้นต่อไปเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ password สำหรับการเข้าใช้ Mendeley เราก็ คีย์อะไร ก็ได้ password ของ Mendeley นี่เขาจะไม่ กำหนดไม่บังคับ ไม่มีข้อแม้อันอื่นอะไรเลยนะคะ จากนั้นเขาก็ถามถึง field of study ของเรา ซึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะ ตอนนี้สำหรับพวกเราที่เป็น ทาง medical ก็จะเป็น medicine นะคะ แล้วก็สถานภาพของเรา ถ้าไม่มีให้เลือกในนี้ก็เลือก other professional ก็ได้ เมื่อเราใส่รายละเอียดครบแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราคลิกดาวน์โหลดได้ สำหรับ คนที่เคยลงทะเบียนแล้วเนี่ย พอเราใส่ email address อันนั้นเขาก็จะบอกขึ้นมาว่า อันนี้เป็น email address ที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้อง sign in หรือถ้าลืม password ก็คลิกที่ forgot password ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะต้องเป็น sign in สำหรับ Mendeley เนี่ยดีตรงที่ว่าเขาตอบสนองกับสิ่งที่เราทำได้ตรง ถ้าเราอ่านตามหน้าจอเนี่ยเราก็จะทำตามที่เขาบอกไปได้เรื่อยๆนะคะ เวลา sign in เนี่ยเขาก็จะใช้ email address แล้วก็ password เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งแล้วก็ ตั้งให้ง่ายๆ จะได้ไม่ลืม ซึ่งเวลาที่เราล็อกอินเข้าไปเนี่ย บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ เราก็จะเข้าไปสู่พื้นที่ของเราบนเว็บ เขาก็จะ Welcome back ชื่อเรา เวลาที่เราสร้าง Account ไว้แล้วนะคะ ซึ่ง Account เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดได้ แล้วก็พื้นที่ฟรีเนี่ยก็จะมีอยู่2 กิกะไบต์ แต่ถ้าเราต้องการพื้นที่มากกว่านั้น ต้องการใช้ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เขามี ในการ collaborate กับ นักวิจัยอื่น ๆ เนี่ย ก็อัปเกรดเสียมีค่าใช้จ่าย ซึ่งน่าจะคุ้มค่าอยู่นะคะ จากนั้นเราก็ขั้นต่อไปที่เราต้องทำ เพราะเรายังไม่มี Mendeley อยู่บนเครื่องของเราก็คือเราต้องดาวน์โหลด Mendeley สำหรับ Mendeley มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีโปรแกรมที่ เหมาะกับ แพลตฟอร์มหลาย ๆ แบบนะคะ ก็คือทั้ง Mac ก็มี ทั้ง Linux ก็มี หรือว่าเป็นแบบ iPhone iPad ก็มี เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้เราเลือกดาวน์โหลดตามแพลตฟอร์มที่เรามี โดยที่เขาก็จะดูจากการเข้าถึงของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้เราเข้าด้วย Windows เขาก็จะเอาอันที่เป็น Windows มาให้เราดาวน์โหลด เราก็เพียงแค่คลิก ดาวน์โหลด ซึ่งก็จะสตาร์ทอัตโนมัติเลยนะคะเขาก็บอกว่า ใน few seconds ไม่กี่วินาทีก็ควรจะสตาร์ท ถ้ายังไม่สตาร์ทก็คลิกตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาก็จะมีขั้นตอนให้เราเห็นในหน้าจอเนี่ยว่าขั้นที่ 1 ก็คือดาวน์โหลด Mendeley Desktop ก็เป็นการเซฟ Mendeley Desktop ไปที่เครื่องของเรา จากนั้นให้เรา install Mendeley Desktop ด้วยการดับเบิลคลิก ที่ Mendeley Desktop Icon นะคะ เราก็ทำตามได้เลย เนี่ยพอเราดับเบิลคลิกปั๊บ เขาก็จะมี นี้ขึ้นมาให้เราคลิก Run เพราะฉะนั้นต้องเครื่องไหนที่มีบล็อก pop up ก็อาจจะต้องไปเอาออกก่อนนะคะ ถ้าไม่มีมันก็จะมาตามขั้นตอนนี้เลย เราก็สามารถที่จะคลิก yes ได้ว่าเรา allow ที่จะให้โปรแกรมนี้มาติดตั้ง ก็จะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แต่เราก็ทำตามคำถามที่เขามีก็ next จากนั้นก็ยอมรับ license agreement ไป แล้วเขาก็จะมีว่าเราจะไปลงที่ไหนก็ไม่ควรจะเปลี่ยนนะคะ ตามที่เขาบอกมา ก็คลิก next จากนั้นก็ install ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นตอนดาวน์โหลดโปรแกรมก็เร็วแล้ว ตอน install ก็เร็วเหมือนกันเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเราจะรันเลยเราก็ติ๊กถูกตรงนี้ไว้ finish ก็จบขั้นตอนในการดาวน์โหลด Mendeley